ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาพันแสงรุ้งนำเสนอสารคดีชุดใหญ่ที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดชุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของคนมอญ ช่วงที่นำเสนอไปแล้วก็มีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีได้รับรู้อัตลักษณ์ของคนมอญจากที่ต่างๆทั่วประเทศ เจาะลึกบางตอนเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมอญบางขันหมากที่ลพบุรี อีกตอนหนึ่งเราก็ขึ้นเหนือไปดูมอญที่ลำพูน วันนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมอญที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่นั่นมีมอญตั้งแต่ยุคโบราณ ระยะหลังกลายเป็นจังหวัดที่มีแรงงานมอญมากที่สุด เนื่องจากอพยพข้ามแดนจากฝั่งพม่าจากรัฐมอญเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ หลายๆคนบอกว่าเขาคือแรงงานพม่าไม่ใช่ค่ะ พวกเขาบอกว่าเขาคือคนมอญมาจากรัฐมอญ เรื่องราวอคติทางชาติพันธุ์ทำให้ชีวิตพวกเขายากลำบากหรือไม่ วิถีชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างไร เผชิญหน้ากับอะไร มีความฝันมีความคิดอย่างไรบ้าง วันนี้ติดตามเรื่องราวของคนมอญสมุทรสาคร ในตอนแรงงานมอญที่สมุทรสาครค่ะ สมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีแรงงานมอญมากที่สุดในประเทศ คนทั่วไปเข้าใจว่าพวกเขาคือพม่า
เราไม่ชอบเลยพูดตรงๆเลยครับไม่ชอบอยากจะพูดคนมอญ
อคติทางชาติพันธุ์ทำให้คนมอญจากประเทศพม่าดำเนินชีวิตยากลำบากขึ้นหรือไม่
แรงงานที่เข้ามาโดยกระบวนการค้าแรงงานจนถึงค้ามนุษย์ก็จะถูกหลอก
จริงหรือที่ว่าเขตแดนประเทศไม่อาจกั้นการแสดงตัวตนของคนมอญ มูลค่าการส่งออกนับหมื่นล้านบาทต่อปีจากกิจการประมงและธุรกิจที่ต่อเนื่องกับการประมงทำให้จังหวัดสมุทรสาครเป็นเมืองที่เศรษฐกิจเติบโตระดับต้นๆของประเทศ มีปัจจัยหลายอย่างที่ผลักดันและขับเคลื่อนให้สมุทรสาครหรือมหาชัยเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัจจัยสำคัญหนึ่งคือแรงงานข้ามชาติหรือแรงงานต่างด้าว ธุรกิจประมง ประมงต่อเนื่อง รวมถึงงานภาคการเกษตร จำเป็นต้องมีแรงงานจำนวนมาก ทำให้แรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านหลั่งไหลมาทำงาน เมื่อประกาศจดทะเบียนแรงงานข้ามชาติ เพื่อขออนุญาตทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยจำนวนแรงงานต่างด้าวที่มีจำนวนมากที่สุดคือแรงงานมอญจากประเทศพม่า มีจำนวนแสนกว่าคน
ในสมุทรสาครพม่าอาจจะถึง 97% แล้วจะเอาคนไทยที่จบการศึกษาระดับสูงๆมาทำงานเป็นกรรมกรเป็นงานที่ต้องยืนต้องใช้ความอดทนอ่ะ ไม่มีนะครับไม่มี บางคนบอกเอ๊ะทำไมงานพวกนี้คนไทยไม่ทำคือคนไทยอ่ะมันไม่มีแล้วในกลุ่มนั้น แล้วไม่มีเขาก็ไม่ได้มันต้องมีอย่างถูกต้องอย่างอยู่กัน ต้องอาศัยซึ่งกันและกันต้องดูแลกันอย่างดีนะครับ
ทำไมคนมอญจึงเดินทางจากรัฐมอญมุ่งมายังสมุทรสาคร สมุทรสาครถือเป็นชุมชนคนมอญเก่าแก่ คนมอญกลุ่มแรกเดินทางมาสร้างหลักปักฐานเมื่อ200 กว่าปีก่อน ในสมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนบริเวณตำบลบ้านเกาะ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3อีกกลุ่มตามมาตั้งถิ่นฐานบริเวณวัดป้อมวิเชียรโชติการามวัดโคกและวัดบางย่าแพรก ภูมิหลังในฐานะเป็นชุมชนมอญเก่าแก่ ประกอบกับการส่งเสริมให้สมุทรสาครเป็นเมืองโรงงานและอุตสาหกรรม ทำให้คนมอญจากประเทศพม่าที่ประสบปัญหาความไม่สงบในรัฐมอญความยากจนและการถูกละเมิดสิทธิ เดินทางเข้ามาแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าในประเทศไทย
บางคนก็เรียกพม่านะเราไม่ชอบเลยพูดตรงๆเลยครับไม่ชอบอยากจะพูดคนมอญครับคนมอญพูดมอญ
ถ้ามันถูกกดดันทางพม่านะที่ได้ยินมานะพระอาจารย์นะ ต้องแบ่ง50ชาติ แล้ว เขารู้สึกว่าจะเป็นสัญชาติที่มีกรรมทั้งนั้น มีกรรม ก็ถูกรังแกมาตลอด อยู่พม่า พม่าก็รังแก อยู่เมืองไทย บางพวกนะก็ถูกรังแกนะคือถูกรังแก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
คนมอญเคยมีประเทศเป็นของตัวเองแต่หลังจากแพ้สงครามและถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศพม่าเมื่อ200 กว่าปีก่อน การอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการของรัฐบาลทหาร ทำให้สถานภาพของคนมอญในฐานะชนกลุ่มน้อยถูกกีดกันและบีบคั้น เกิดการเดินทางอพยพเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีของชีวิต คนมอญสัญชาติพม่านับแสนคนออกจากบ้านเกิดมาหาหนทางข้างหน้า
เปิดตาขึ้นมาก็เห็นโลกก็เป็นคนมอญหมดเลย
เศร้ารถช่าย
ไม่รู้ว่า
หรือ
เป็นประเทศอะไร
สุรชัยอาจารย์นัว
ครับ
เป็นแรงงานมอญคนหนึ่ง
มันจะถ้าเกิดเป็นสำเนียงมอญแล้วก็คือว่าอาเจนัว
ทำงานมาหลายรูปแบบ ปัจจุบันเป็นล่ามและครู
ชื่อ
ของมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
เหตุการณ์บางอย่าง ในบ้านผมเอง แล้วก็เลยผมเข้ามาทางในกรุงเทพก็ผมทำงาน ก่อสร้างทำทุกอย่างเรื่องทำงานกระจกที่ได้ขอให้มีงานจะทำให้อยู่ได้
อะไรบ้างคะ งานก่อสร้าง
งานก่อสร้างเนี่ยมันเป็นงานทำอลูมิเนียมที่ติดกระจกแล้วก็ติดฝ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ทาสี แล้วก็ทำงานร้านอาหาร จากที่เดินเป็นเด็กเดินอาหารแล้วก็เป็นพ่อครัวด้วยพัฒนาขึ้นเป็นพ่อครัวครับผม
แล้วก็มาทำงาน NGO
ครับผม
กลายเป็นว่ามามีส่วน